สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมื้อนี้จะเอาสาระน่ารู้มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ คือหลายท่านถามเข้ามานะครับว่าเอาใบอันนั้นมาหมักปุ๋ยแล้วสิได้ธาตุหยังเอาใบนี้มาหมักปุ๋ยแล้วสิมีธาตุอาหารหยังเอาง่ายคือ เอาอะไรมาหมักปุ๋ยจังสิได้ธาตุอาหารหลากหลายที่สุดว่าเถอะครับคือจะเฮ็ดปุ๋ยหมัก แบบให้มีร่วมสูตรร่วมธาตุอาหารต่างๆ เพราะว่าธาตุอาหารของพืชนะก็16ธาตุ17ธาตุนี่นะครับ เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืช บางเทื่อเขาเอามาหมักเขาบ่มั่นใจว่ามันจะมีธาตุหยังบ่บางเทื่อย่ามันเป็นขี้คนดอกซื่อๆนะสันว่ามื้อนี้ก็เลยเอาค้นคว้ามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นข้อมูลของ กรมพัฒนาที่ดินร่วมกับ กรมวิชาการเกษตรเพิ่นวิเคราะห์วิจัยมาเกี่ยวกับวัตถุดิบที่เฮาใส่เฮ็ดปุ๋ย เมื่อเอามาหมักเป็นปุ๋ยแล้วสิได้ธาตุอาหารอีหยังแน่ซึ่งจะมีธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมว่าง่ายคือถ้าได้ตัวนี้มาหมักนี่จะจบทันทีจะได้ธาตุอาหารครบถ้วนทันทีอ่ะเอามาฝากพี่ฝากน้องว่ามีธาตุหยังแน่เนาะ อันแรกเพิ่นบอกว่าไนโตรเจนนะครับไนโตรเจน ในส่วนของธาตุอาหารหลักไนโตรเจนส่วนใหญ่แหละจะมีเยอะหรือมีมากในพืชตระกูลถั่วนะครับพี่น้อง เขาจึงนิยมเอาพืชตระกูลถั่วมาปลูกเป็นพืชคลุมดิน และก็ไถกลบเพื่อให้ธาตุไนโตรเจนนะครับ พืชตระกูลถั่วทุกชนิดนะครับ ใบซ้ำสานะครับมีไนโตรเจนนะครับ ใบกระถิน ใบสโหน นะครับแหนแดงเรานี่ล้วนแต่ให้ธาตุไนโตรเจนถ้าพี่น้องมีก็เอามาหมักอาจจะรวบรวมไว้นะครับไปเห็นใบซ้ำสาหล่นกองเก่งเพ่งก็กวดกองไว้เอาไว้ถ้าหมักชาวทุ่งว่ามีไนโตรเจนมาสั่นนะครับพี่น้อง นอกจากนั้นกับพืชใบเขียวอื่นๆนะครับพี่น้องกับมีไนโตรเจนที่กัน แต่จะมีมากมีหน่อยกันลดหลั่นกันลงไปนะครับตามคุณสมบัติตามการนำไปใช้ตามการเก็บสะสมของพืชเนาะที่แน่ๆก็คือพืชตระกูลถั่วนะครับไนโตรเจนสูงเป็นอย่างที่เพราะว่าพืชตระกูลถั่วอยู่หากถั่วนะมันจะมีจุลินทรีย์ที่สามารถตึงไนโตรเจนได้นะหรือภาษากันแหนแดงไปเลยไนโตรเจน 4-5% นั่นสินะครับ <coughs> ต่อมาฟอสฟอรัสบัดนี้เอาหยังมาหมัก เอาหยังมาเฮ็ดปุ๋ยหมักจังสิได้ธาตุฟอสฟอรัสสูง หรือธาตุพี่นี่เพิ่นก็บอกว่าพวก ใบชะอมนะของชาวทุ่งเนี่ยจากซากเนี่ยเดี๋ยวจะเมียดลงหมักเอาฟอสฟอรัส <laughs> ใบชะอมนะครับเพิ่นบอกว่าใบชะอมใบสลิดใบถั่วพูกระถิน บัวบกสะระแหน่นะครับ เอามาเฮ็ดเป็นส่วนผสมของปุ๋ยหมักอะจะให้ธาตุฟอสฟอรัสนะครับ <coughs> เป็นธาตุอาหารหลักตัวที่สองส่วนโพแทสเซียมบ่เนี่ยนะครับธาตุเคเพิ่มความหวานบำรุงหมากบำรุงผลนะครับเพิ่นก็บอกว่าบรรดาพวกหมากฟักหมากแฟงทั้งหลายนี่ให้ธาตุโพแทสเซียมนะครับเอามาหมักเป็นปุ๋ยนะครับพี่น้อง หรือผสมกับพืชที่มีกลิ่นแรงๆนะครับ ที่มีกลิ่นแรงๆ กระเทียมนะครับพี่น้องได้นะครับผักกาด ผักขมนะครับ ผักตบชวา แม้กระทั่งแหนแดงก็ให้ธาตุไนโตร ธาตุโพแทสเซียมคือกันนะครับพี่น้อง ถ้าจะหาง่ายที่สุดก็คือผักตบชวากับแหนแดงนะครับ นอกจากจะได้ไนโตรเจนแล้วยังได้โพแทสเซียมนำนะครับ ผักตบชวาเนี่ยจะมี เมื่อเอามาหมักเป็นปุ๋ยแล้วจะได้โพแทสเซียมประมาณ 4% แหนแดงก็ประมาณ 4-5% นะครับ บ่ต้องไปหาอันอื่น พวกกระเทียมหัวหอมยังเอาไว้กินซะ <laughs> ผักกาดผักเกิดเอาไว้กินนะครับ เอาต่อมาอาหารหลักฮู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ NPK เอาหยังมาหมักแน่สิได้ธาตุอาหารหลักสามตัว ก็มีพวกแหนแดง พวกผักตบชวา พวกใบกระถิน พืชตระกูลถั่วต่างๆนะครับพี่น้องนะครับ ต่อมาธาตุอาหารรองบัดเนี่ย แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน เอาหยังมาหมักจั่งสิได้ว่าซั่นว่า เพิ่นก็บอกว่าถ้าเป็นแคลเซียมกับพวกกระดูกป่น ปลาป่นนะครับ ใบกระถิน ใบมะขามแปร ใบมะขามแปร ต้นมะขามเทศเนี่ย ใบมันหล่นดีดีเนี่ย กวาดกองไว้เลย หมักปุ๋ยนะครับ ให้ธาตุแคลเซียม เฮ็ดให้พืชแข็งแรงนะครับพี่น้อง ต่อมากับแมกนีเซียมนะครับ หญ้าทุกชนิดนี่มีแมกนีเซียมเลยบัดนี้เอามาหมักเป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักจากหญ้านี่ ปุ๋ยหมักจากเศษหญ้า เสียหญ้าเดิ่นบ้านก็จะเอาไปถิ่มบัดนี้ เอามากองสุมเข้าไว้หมักนะครับ จะได้ธาตุแมกนีเซียมนะครับพี่น้อง ต่อมากับธาตุกำมะถันอาหารรองตัวที่สามนะครับ พวกที่มีกลิ่นแรงๆคือกันนะครับพี่น้อง จะให้ธาตุกำมะถันพวกนี้ บ่ว่าจะเป็นพวกไอ้ขึ้นฉ่าย ผักหอม กระเทียม ขิง สะระแหน่นะครับ ไม่ใช่ว่าแต่สิใส่ป่นกันยังยาก <laughs> อย่ามาหมักปุ๋ยเพราะว่า <laughs> อ่ะ ผสมปนเปกันไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ต่อมากับพวกธาตุอาหารเสริมต่างๆ จุลธาตุบัดนี้ ซึ่งปกติแล้วอาหารเสริมหรือจุลธาตุเนี่ยจะมีอยู่ในพืชผักแทบทุกชนิดเนาะ ขออนุญาตเช็ดปากพี่น้อง น้ำลายฟงผักๆ บ่ได้เว้าโดน <laughs> นะครับ จะมีอยู่ในพืชผักแทบทุกชนิดนะครับพี่น้อง พวกธาตุอาหารเสริมเนี่ย บ่ว่าจะพืชตระกูลถั่ว พืชประเภทหัวประเภทเถาเนี่ย ส่วนมากจะให้พวกธาตุสังกะสีนะครับ ต่อมากับแมงกานีส พวกมะเขือเทศนะครับ หมากตำลึงสุก บรรดาที่มีสีส้มๆแดงๆนี่นะครับ จะให้ธาตุแมงกานีส โบรอนนะครับพี่น้อง โบรอนเนี่ยกับพวกพืชผักทุกชนิดนะครับ มีธาตุโบรอนนะครับ เมื่อเอาพืชผักทุกชนิดมาหมักร่วมกับพวกกระดูกป่น พวกใบกระถินนี่ ก็จะได้แคลเซียมโบรอนไปบำรุงพืชผัก เฮ็ดให้ขั้วเหนียวนะครับ ต่อมากับพวกซิลิก้า ซิลิเกิล ซิลิคอนนะครับ เฮ็ดให้พืชแข็งแกร่ง เซลล์พืชแข็งแรงนะครับพี่น้อง กับประเภทพวกใบหญ้าคานะครับ คือจั่งขวัญใจชาวทุ่งเคยนำเสนอว่า เอาหญ้าคามาหมักเป็นปุ๋ยแล้ว จะเฮ็ดให้พืชใบแข็งแรงตั้งตรง ลำต้นไม่หักง่าย บ่หักโค่นง่ายนะครับ มันก็กี่ดีขึ้นคือหญ้าคา <laughs> นะครับพี่น้อง มีซิลิก้าหลาย แกลบดิบ แกลบดำหมู่นี้นะครับ ให้ธาตุซิลิก้านะครับ สำหรับโซเดียมนะครับ พวกมูลสัตว์ต่างๆเนี่ยจะมีโซเดียมในขี้ในเยี่ยวของงัวน่ะเข้มๆ แม่นละโซเดียมนะครับ ต่อมากับพวกคาร์บอน คาร์บอนนี่ก็ได้พวกจากถ่าน พวกขี้เถ้า พวกหยังนะครับ เอา นำมาฝากพี่ฝากน้องก็ลองพิจารณา พี่น้องมีวัตถุดิบตัวใดที่เอ่ยมานี่หลายในพื้นที่ ก็สามารถเอามาหมักเป็นปุ๋ยได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่จำเป็นต้องไปหาบักชนิดราคาแพงๆ คือชาวทุ่งว่าเดี๋ยวหัวแครอทสีส้ม ให้ธาตุ แมกนีเซียมหลายแต่ก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อมา เว้าง่ายคือวัตถุดิบที่อยู่ในท้องถิ่นเฮานี่ อยู่ในพื้นบ้านเฮานี่ ตัดหญ้า คันบ่เอาไปให้งัวกินก็หมักปุ๋ยนะครับ น้อง ฟางข้าวเหลือ มูลสัตว์ <coughs> นะครับ หรือบางท่านก็อาจจะเฮ็ดแบบสูตรเข้มข้น ก็สิมีหมากสตางค์ในเจ้าไหนก็ ถ้าจะหมักปุ๋ยฟอสฟอรัสก็ อิหยังก็ล่ะ หินฟอสเฟตเนาะพี่น้องเนาะ 030 นะครับ เอามาหมักร่วมกับมูลสัตว์นะครับ ให้จุลินทรีย์ย่อยสลาย แล้วก็สามารถเอาไปเป็นปุ๋ยฟอสฟอรัสได้นะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมก็บอกพี่บอกน้องไปแล้วนะ ผักตบชวา ซึ่งมีหลายอยู่นำห้วยนำฮ่อง อย่าปล่อยมันหกให้เป็นหม่องงูป่างูอีเตือลี้ซื่อๆ ดึงขึ้นมาตากแดดไว้ พวกจอกพวกแหนหมู่นี่ ให้ไนโตรเจน ให้โพแทสเซียมสูงนะครับ ในการหมักปุ๋ย พี่น้องก็ลองเลือกใช้เลือกหาเบิ่งนะครับ ปกติแล้ววัตถุดิบเหล่านี้มีอยู่แล้ว มีมากอยู่แล้วในท้องถิ่นนะครับ บ่จำเป็นต้องไปแล่นซื้อแล่นหานะครับ ในภาวะปุ๋ยแพง แต่เดี๋ยวนี้ยินว่าลงแล้วเด้ล่ะ ปีกายขวัญใจชาวทุ่งซื้อปุ๋ยยูเรีย 1,700 บาท ปีนี้เหลือ 820 บาท แม่ <laughs> ซื้อไว้ปีกายอ่านว่าสิตุนกำไรเนาะ ขาดทุนย่อยยับเลย สงสัยยูเครนกับรัสเซียเซาตีกันแล้วบ่เนี่ย รัสเซียมีโอกาสขายปุ๋ยเนี่ย ปีกายคาตีกันอยู่ บ่มีอารมณ์ขายปุ๋ย เฮ็ดให้ปุ๋ยแพง ปีนี้นะส่งเพลาๆลงแล้วได้เอาปุ๋ยออกบ่ คือจั่งใดนะครับ เอา คลิปนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ สำหรับวัตถุดิบต่างๆ ที่พี่น้องจะเอามาหมักนะครับ ให้มั่นใจได้เลยว่าถ้าเป็นพืชผักในธรรมชาตินะครับ ที่เฮาเอามาหมักก็ได้ธาตุอาหารครบถ้วนสำหรับพืชแน่นอน ก็คือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์นี่ มีธาตุอาหารครบทุกตัวนะครับพี่น้อง เพียงแต่ว่าอาจจะมีในปริมาณน้อยเท่านั้น แต่ก็บ่เป็นหยัง เมื่อไปเทียบกับไอ้การนำไปใช้ของพืช ซึ่งมันก็บ่ได้นำเอาไปใช้หลายพอปานใดนะครับ ก็สามารถจุนเจือกันไปได้เนาะนะครับ ถ้าบ่ไหวอีหลีก็ โอ้ ขาดธาตุอาหารรุนแรงซะก็ เฮาก็จั่งเสริมด้วยปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยตามท้องตลาดที่มีธาตุอาหารสูงๆ เสริมกันไปนะครับพี่น้อง เฮาก็จะไปสุดโต่งเลยครับว่าอินทรีย์ก็เขาแก่ปุ๋ยเคมีกายที่สิก็จ่มให้เขา บ่จักบ่ที่นี่ปลอดสาร เพราะว่า <laughs> นะ อย่าไปสุดโต่งปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ร่วมกันนะครับ เกิดประโยชน์นะครับ เพิ่นแน่โตแน่ร่วมกันนะครับ อินทรีย์บ้าง เคมีบ้าง ผสมผสานกันไป แต่ที่อยากจะให้ปลอดจริงๆ ก็คือสารพิษนะครับ ยาฆ่าหญ้า ยากำจัดแมลงหมู่นี่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ปลอดนะพี่น้องเนาะ สำหรับปุ๋ยเคมีก็บ่ได้มีผลต่อสุขภาพ ถ้าหากเฮาใส่ตามความเข้าใจ ตามความถูกต้องที่เขาแนะนำมานะครับ เอา คลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มีเวลาก็จะเอาสาระมาฝากพี่ฝากน้องสิล่ะนะครับ สวัสดีครับ